สวัสดีครับผมสวัสดีสำหรับลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านนะครับวันนี้เนี่ย ผมอยากจะมานำเสนอนะครับตัวสินค้าเป็นคอมเพรสเซอร์นะครับของแบรนด์ Nippon MOTEO นะครับผมเป็นเกรดนำเข้าญี่ปุ่นแท้ๆนะครับต้องบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยเป็นของนำเข้าจากโรงงานญี่ปุ่นนะครับต้องขอย้ำไว้อย่างนี้เลย ก็อยากจะให้ลูกค้านะครับได้ใช้สินค้าที่ดีมีคุณภาพแล้วก็ มั่นใจ ในการใช้สินค้านะครับผมก็วันนี้เนี่ยก็จะมารีวิวในส่วนของตัวรถของ Toyota Wish นะครับครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยก็ใช้กับ รถนะครับ Toyota Wish นะครับเครื่อง 2,000 cc ก็ อันนี้เนี่ยก็เป็นสินค้าจริงๆนะครับที่นำมาให้ลูกค้าเนี่ยได้เห็นก่อนทำการสั่งซื้อนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อะไหล่ทุกชิ้นเป็นของใหม่นะครับตัวนี้ แล้วก็มีการ QC สินค้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ มั่นใจว่า เป็นสินค้าที่ดีและมีคุณภาพนะครับที่นำมาจัดจำหน่ายนะครับ เป็น Make by Japan นะครับของญี่ปุ่นแท้ๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นมูเล่ของเขานะครับ ก็หากใครนะครับที่สนใจตัวคอมแอร์รุ่นนี้ก็สามารถที่จะสอบถามติดต่อกันเข้ามาได้นะครับ สำหรับวันนี้เนี่ยเครอปอะไหล่รถยนต์เนี่ยขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับสวัสดีครับ